เทวดาปลาดุก วันหนึ่งในปีพ.ศ. สองห้าห้าศูนย์ เวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที ขณะที่เรากำลังนั่งดูโทรทัศน์อยู่ในบ้าน อยู่ๆหูของเราทั้งสองข้างก็ดับไม่ได้ยินเสียงจากภายนอก เรานั่งนิ่งๆอยู่อย่างนั้นประมาณห้านาทีโดยไม่ได้สนใจรายการโทรทัศน์เบื้องหน้า ความสงบนิ่งได้แผ่ขยายอยู่ในตัวเรา ความรู้สึกตื่นตัวมีสติระลึกถึงลมหายใจบังเกิดขึ้นในตัวเรา แล้วเราก็ได้รับสัมผัสสัมผัสหนึ่งดังก้องอยู่ภายในของเรา สัมผัสนั้นบอกเราว่า
พวกเราเป็นปลาดุกหัวโต เราหิวจะตายอยู่แล้วช่วยพวกเราด้วยพวกเราเป็นปลาดุกอยู่ในอ่างเก็บน้ำ พวกเราทรมานมากหิวจนเป็นปลาดุกหัวโตกันหมดแล้วได้โปรดเมตตาพวกเราด้วย
สัมผัสนั้นชัดมาก เราทบทวนว่าจิตของเราปรุงแต่งสัมผัสนี้ขึ้นมาเองหรือเปล่าโดยการกำหนดลมหายใจเข้าออกทบทวนสติณขณะนั้น แล้วสัมผัสนั้นก็ดังก้องขึ้นมาอีกว่า
ช่วยพวกเราด้วยเถอะพวกเราหิวมากไปไหนไม่ได้เลย
ในจิตนั้นเราถามกลับไปว่า พวกท่านเป็นใคร
พวกเราเป็นปลาดุกหัวโต
กระแสแห่งจิตนั้นได้โต้ตอบเรา ที่ว่าพวกเราน่ะพวกท่านมีจำนวนเท่าไหร่
พวกเรามีจำนวนประมาณหนึ่งแสน
ที่ว่าหนึ่งแสนพวกท่านอยู่ที่ไหน
พวกเราอยู่ที่อ่างเก็บน้ำบริเวณพระราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช
พวกท่านต้องการให้เราช่วยอย่างไร
พวกเราหิวมากในอ่างเก็บน้ำเนี่ยไม่มีอาหารเลยพวกเราต้องคอยอาศัยกินร่างที่ตายแล้วของพวกเดียวกันไม่มีใครรู้เลยว่าพวกเราอยู่ที่เนี่ยลำบากมาก เมตตาพวกเราด้วยเถอะ
เราถอนออกจากสมาธินั้นและเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้แม่ฟัง ทั้งเราและแม่สงสัยกันว่าจะเป็นไปได้อย่างไร ในเมื่ออ่างเก็บน้ำเนี่ยไม่ใช่อ่างเก็บน้ำธรรมชาติทั้งยังเป็นสถานที่ราชการ และทุกครั้งที่เราผ่านพระราชานุสาวรีย์นี้เราจะมองไปที่อ่างเก็บน้ำ เวิ้งน้ำที่กว้างใหญ่นั้นดูเหมือนไม่มีสิ่งมีชีวิตใดๆอาศัยอยู่เลย แล้วอยู่ๆจะมีปลาดุกจำนวนหนึ่งแสนตัวมาได้อย่างไร อีกทั้งเมื่อคราวที่เจ้าประคุณมาถวายราชสักการะณพระราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชเมื่อปลายเดือนตุลาคมพุทธศักราช สองห้าสี่หก เราในฐานะศิษยานุศิษย์ได้เป็นผู้เตรียมการรับเจ้าประคุณ ในครั้งนั้นท่านมีประสงค์จะบำเพ็ญกุศลปล่อยพันธุ์ปลาจำนวน แปดหมื่นสี่พัน ตัว เราได้ประสานงานกับเจ้าหน้าที่ดูแลโครงการอ่างเก็บน้ำตามพระราชดำริพระราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช เพื่อใช้อ่างเก็บน้ำนี้เป็นที่ให้เจ้าประคุณปล่อยพันธุ์ปลา เนื่องจากเจ้าประคุณจะมาณพระราชานุสาวรีย์นี้อยู่แล้วตามกำหนดการ ซึ่งเจ้าหน้าที่แจ้งว่า อ่างเก็บน้ำนี้ไม่ใช่อ่างเก็บน้ำธรรมชาติที่จะมีแหล่งอาหารและมีน้ำที่ถ่ายเทตลอดเวลา แต่อ่างเก็บน้ำนี้ใช้เป็นที่เก็บกักน้ำในหน้าน้ำเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรในหน้าแล้งจึงไม่เหมาะสมที่จะใช้เป็นที่ปล่อยพันธุ์ปลา ดังนั้นเราจึงได้นิมนต์เจ้าประคุณไปปล่อยพันธุ์ปลาที่วัดพนัญเชิงแทน ด้วยเหตุดังกล่าว เราจึงเข้าใจมาโดยตลอดว่าอ่างเก็บน้ำนี้ไม่มีปลาอาศัยอยู่ แต่เมื่อเราได้รับสัมผัสที่ชัดเจน เราจึงชวนแม่เราไปพิสูจน์เพราะใจเราไม่เชื่อว่าจะมีปลาดุกมากมายขนาดนั้น เราคิดไปว่าก็อาจจะมีบ้างที่มีคนแอบนำมาปล่อยแต่ก็คงไม่มากมายอะไร เราชวนแม่ไปดูที่อ่างเก็บน้ำพร้อมทั้งซื้ออาหารปลาที่หน้าหมู่บ้านไปด้วย เมื่อไปถึงเราไม่เห็นปลาดุกแม้ตัวเดียว มองลงไปในน้ำที่ใสแต่ดูลึก เราก็ไม่พบอะไรเลย เราคิดในใจว่าโดนจิตตัวเองหลอกเสียแล้ว แต่ขณะที่กำลังจะหันหลังกลับ เราได้รับกระแสของจิตดังก้องภายในว่า
พวกเราอยู่นี่
และปลาดุกตัวแรกก็เริ่มโผล่ขึ้นสู่ผิวน้ำ การขึ้นมาของปลาดุกตัวนั้นเป็นการพุ่งดิ่งขึ้นมาจากก้นสระ ไม่ใช่การว่ายแบบที่เราเคยเห็น จากนั้นปลาดุกอื่นๆก็เริ่มปรากฏตัวขึ้น มากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ ที่สำคัญปลาดุกทุกตัวอยู่ในสภาพที่ผอมเป็นอย่างมากทุกตัวมีหัวใหญ่มากเมื่อเทียบกับขนาดที่ผอมแห้งของลำตัว หลังจากวันนั้นเราได้นำเรื่องปลาดุกนี้ไปกราบเรียนเจ้าประคุณและเจ้าคุณเลขา ท่านทั้งสองได้เมตตาให้อาหารปลาดุกแก่เราเพิ่มเติมในโอกาสวันเกิดของเรา โดยเจ้าประคุณได้เมตตาให้อาหารปลาดุกเท่าอายุของเราเป็นจำนวนกระสอบ ส่วนท่านเจ้าคุณเลขาได้เมตตาให้เท่าวันเกิด คือเราเกิดวันพฤหัสบดีนับเป็นวันที่ห้าของสัปดาห์ ท่านจึงให้อาหารปลาดุกห้ากระสอบ เมื่อเรื่องปลาดุกหัวโต ได้ขยายมาถึงท่านเจ้าคุณเลขา ในครั้งแรกนั้น ท่านได้ประสานงานไปยังศิษยานุศิษย์ของท่านที่อยู่ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา จึงเกิดเป็นปรากฏการณ์ที่คนในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาต่างนำอาหารไปให้ปลาดุกที่อ่างเก็บน้ำกันจำนวนมาก หลายหน่วยงานรีบเข้ามาสำรวจและหาทางช่วยเหลือ ย้อนกลับมาที่กรุงเทพ เมื่อเรานำเรื่องปลาดุกหัวโตมาเล่าให้ท่านเจ้าคุณเลขาของเจ้าประคุณทราบ ท่านได้เมตตาแนะนำเราว่ามีพระเถระอีกรูปหนึ่งซึ่งท่านเป็นคนจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เราน่าจะนำเรื่องปลาดุกหัวโตนี้ไปกราบเรียนท่านด้วย เราจึงนำเรื่องดังกล่าวไปกราบเรียนพระเถระรูปนั้น และด้วยเมตตาไม่มีประมาณพระเถระรูปนั้นได้มอบอาหารปลาดุกให้เราเท่ากับกำลังวันของเราคือเราเกิดวันพฤหัสบดีมีกำลังพระเคราะห์เท่ากับสิบเก้า ท่านจึงมอบอาหารปลาดุกให้เท่ากำลังพระเคราะห์นั้น แล้วท่านยังมีเมตตาให้หลานของท่านพร้อมคณะศิษยานุศิษย์ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาช่วยกันดูแลปลาดุกเหล่านี้ต่อไป นอกจากที่เราได้นำความเรื่องปลาดุกหัวโตนี้ไปกราบเรียนพระเถระแล้วเมื่อเรื่องนี้ได้แพร่กระจายไปในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาจึงได้มีผู้หวังดีได้ติดต่อขอความช่วยเหลือไปยังสื่อมวลชน ซึ่งปรากฏว่าเรื่องราวของปลาดุกหัวโตนี้ได้รับการถ่ายทอดไปทางสื่อโทรทัศน์หลายช่อง รวมถึงวิทยุและหนังสือพิมพ์ ทำให้ทุกวันนี้ได้มีผู้ใจบุญแวะเวียนกันไปให้อาหารปลาดุกอย่างสม่ำเสมอ จนอาการหัวโตหมดไปจากเดิมที่ปลาดุกเหล่านั้นล้วนมีสภาพเหมือนมีแต่ร่างกายที่เวียนว่ายในน้ำแต่แทบจะไร้วิญญาณ แต่ทุกวันนี้ด้วยเมตตาไม่มีประมาณเริ่มจากพระมหาเถระและพระเถระทั้งสามรูปได้ขยายออกไปสู่ชนหมู่มาก พลานิสงส์จึงเพิ่มพูนอย่างไพศาล อำนวยผลให้ปลาดุกเหล่านี้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นโดยลำดับ เรากลับมาพิจารณาถึงเหตุการณ์ที่ปลาดุกหัวโตเลือกที่จะบอกเล่าเรื่องราวของพวกเขากับเราแล้วจึงได้รู้ว่าแท้จริงแล้วเราเป็นเพียงตัวผ่านที่จะนำเรื่องราวไปถึงพระมหาเถระและพระเถระทั้งสามองค์นั้น และเมื่อเหตุกับปัจจัยพร้อมด้วยกันทั้งสองด้านแล้ว ผลที่สะท้อนกลับมาหาปลาดุกหัวโตเหล่านั้นจึงยิ่งใหญ่และยังผลให้พวกเขาเหล่านั้นพ้นจากทุกขเวทนา ทั้งนี้ไม่ใช่เป็นเพราะเราแต่เป็นเพราะอานุภาพแห่งเมตตาของพระเถระทั้งหมดนั้น สิ่งที่เกิดขึ้นนี้เป็นเครื่องยืนยันว่าจิตของปลาดุกหัวโตที่ส่งกระแสแห่งจิตมาถึงเรานั้น เป็นจิตที่สูงเสมอกับเรา ด้วยสามารถพิจารณาผลที่จะสะท้อนกลับมาได้อย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผล อย่างผลให้บริวารของปลาดุกหัวโตทั้งหลายนั้นมีความสุขเสมอกัน คุณภาพของจิตในปลาดุกหัวโตนั้นเราเชื่อว่ามีอยู่ในระดับที่ดีเสมอมนุษย์ แต่ด้วยวิบากกรรมที่ทำมายังผลให้ต้องไปเกิดเป็นปลาดุกดังเช่นที่เจ้าพระคุณท่านสอนว่า ทุกคนมีกรรมเป็นกำเนิดมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ เราจึงเชื่อว่าปลาดุกหัวโตที่ส่งกระแสจิตมาถึงเรานั้น จะต้องเป็นเทวดาในระดับใดระดับหนึ่ง จึงสามารถคำนวณผลสะท้อนกลับได้อย่างเฉียบแหลม เพียงแต่ว่าในภพในชาตินี้ปลาดุกหัวโตตนนั้นต้องใช้วิบากกรรมโดยที่ต้องเกิดเป็นเดรัจฉาน เพื่อให้หมดสิ้นวิบากกรรมในชาตินี้เท่านั้นเอง ท้ายสุดของเรื่องนี้เราจึงอยากจะเรียกปลาดุกหัวโตเสียใหม่ว่า เทวดาปลาดุก ผู้เล่าเรื่องนี้ได้ประสบเหตุการณ์กับตัวเองผมได้ติดตามเรื่องนี้มาตลอดและนำเรื่องนี้มาเล่าสู่กันฟังเพื่อให้เข้าใจถึงการเวียนว่ายตายเกิด คนอาจเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานเทพเทวดาอาจเกิดเป็นมนุษย์หรือสัตว์ได้เช่นเดียวกันอย่าได้ประมาท ให้มีความอารีต่อกัน ความยากแค้นของเหล่าปลาดุกที่สามารถส่งกระแสจิตไปถึงคนคนหนึ่งเพื่อขอความสงเคราะห์และสามารถโต้ตอบกันได้นี้เป็นเรื่องจริง ปัจจุบันนี้เวลาท่านไปจังหวัดพระนครศรีอยุธยาหน้าพระราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชที่บึงใหญ่อ่างเก็บน้ำ แวะไปหาเขาสักนิดเอาอาหารติดมือไปสักหน่อย เขาอาจกำลังหิวอยู่ก็เป็นได้ ลงชื่อ คุณหลวง